ณ สนามประลอง ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันขึ้น ข้าจะให้พวกเจ้าสามารถเลือกของได้สามสิ่งที่จะพกพาไป และก็พวกเจ้าจะมีเวทมนต์ป้องกันเอาไว้ แต่หากเมื่อใดพวกเจ้าถูกกำจัด พวกเจ้าก็ถูกไล่ออกจากการแข่งขัน พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ทราบแล้วค่ะ ทราบแล้วครับ เอ๊ะ เจ้าว่ามันแปลกไปไหม ทำไมซูเย่นางถึงยังไม่มาถึง แต่ว่านี่มันกำลังจะเริ่มแล้วนะ อ้าใช่ หลินโม่ยู่นางก็ยังไม่มา ไม่แน่ว่าพวกเขากำลังยุ่งอยู่ก็ได้ ฮะ ฉันเกรงว่าตอนนี้พวกเขากำลังไม่สามารถมาที่นี่ได้ และก็อาจจะพลาดการแข่งขันนี้ไปด้วย อ่า ข้าจะรอดูเลยว่าพวกนั้นจะตื่นตระหนกมากแค่ไหน แต่ข้าสงสัยว่าเจ้าวางแผนอะไรกันแน่ ใช่ ไหนเจ้าลองเล่าให้พวกเราฟังสิ อ่า ซูเย่กับหลินโม่ยู่ตอนนี้กำลังมีความสุขกัน เพราะว่าข้าได้วางยาปลุกกำหนัดไว้ในห้องพวกเขานะ ฮะ ยาปลุกกำหนัด แต่ แต่พวกเขาเป็นผู้หญิงคู่นะ ฮะ แต่ซูเย่ฉันเห็น ชัดเจน ซูเย่ เจ้ามาที่นี่ยังไงกัน อ่ะ นางกำลังพักผ่อนนะ ข้าเลยต้องรอให้นางตื่นก่อน อ้อ นี่เหรอที่เจ้าหมายถึง ข้าว่าในอนาคตเจ้าควรจะวางแผนให้ดีกว่านี้ อ่ะ ทำไม เออ แต่ว่านายท่าน เมื่อคืนท่านเป็นหวัดหรือเปล่า อ่ะ เมื่อคืน เออฉันไม่เป็นหวัดด้วยซ้ำ แต่ขยับตัวไม่ได้ และผู้ชายคนนี้ชอบกัดคนด้วย อ่ะข้าอย่าคิดมาก ข้าควรจะโฟกัสที่การแข่งขัน มีเหรียญทองทั้งหมดเจ็ดเหรียญซ่อนอยู่ในสถานที่ทดลอง และทีมใดที่สามารถคว้าเหรียญทองได้ก่อน เวลากำหนดจะได้เข้าสู่รอบต่อไป และที่เหลือก็จะถูกกำจัดเช่นกัน อ้า สนามใหญ่ขนาดนี้ข้าจะหาเหรียญทองได้จากที่ไหนกัน อ้า แน่นอนถ้าหมดคืนนี้แล้ว คงไม่สำคัญที่จะแข่งขันต่อ อ้า องค์ชายสามท่านพูดถูก งั้นข้าว่าพวกเราไปหายารักษาอาการป่วยกันก่อนดีกว่า ยา แน่นอน ในพื้นที่แห่งนี้มีวัตถุดิบยาชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเม็ดทอง ซึ่งงอกขึ้นใต้โขดหิน หากเราสามารถเจอ มันจะสามารถรักษาขาของท่านได้ ข้าว่าข้าขอตัวไปหาก่อนนะ เหตุใดซูเย่ นางจึงรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ราวกับว่านาง ออกแบบสถานที่ นี้มาเพื่อการแข่งขันเลย อะ ใครจะไปรู้ว่า ถ้าเธอบอกว่ามีก็ต้องมี งั้นพวกเราก็ต้องไปหา อ่ะแน่นอน ก็เพราะว่าฉันเป็นคนเขียนนิยายเรื่องนี้ขึ้นมา มีคนนอนอยู่ตรงนั้นกำจัดเธอก่อน เจ้ากล้าได้ยังไงมาทำร้ายคนของข้า และก็นาง เป็นหมอด้วยนะ ฮะ อะไรนะเป็นหมอ ผู้หญิงคนนั้นนั่นนะ มาจากชนชั้นดำไม่ใช่เหรอ แล้วเธอ เข้าเรียนควรจะเรียนเทียนได้ยังไงกัน อะฮะ ทีมกระดูกหัก ตกรอบหมดแล้ว อะ อะนี่มันหนักเกินไป พวกเราล้วนไม่ใช่คู่แข่งของเขา ใครจะคิดว่าคนในคลาสเรียนสีดำจะมีองครักษ์จากคลาสสีฟ้ามากมายขนาดนี้ อ่ะ นางเป็นหัวหน้าทีมของพวกเรา และพวกเราจะต้องปกป้องเธอ โย่ไง เจ้าแปลกใจสิละท่า ก็ทุกคนค่ะก็จบตอนที่ สี่สิบแล้วนะทุกคน